สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการเจาะหูทั้งหมด สิบ รูของเรานั่นเอง โดยการที่จะบอกว่า สิบ รูเนี่ยมีตำแหน่งไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเราเนี่ยจดมาเลยนะทุกคน เพราะว่าเรากลัวเราจะพูดไม่ครบนะคะนี่ ก็คือตำแหน่งนะคะ เราเจาะทั้งหมด สิบ รูนะคะ โดยแบ่งออกเป็น สี่ ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้แก่ lobe นะคะจำนวน ห้า รู Helix เนี่ยจำนวน สาม รู แล้วก็ Conch หนึ่ง รูนะคะ แล้วก็ Forward Helix อีก หนึ่ง รูนะคะ โดยการที่ ห้า รูเนี่ยเราจะแบ่งนะคะว่าแต่ละรูเนี่ยเจาะร้านไหนบ้างนะคะ โดยที่ lobe นะคะ เราเจาะที่ร้านทองนะคะ เพราะว่าเราจะเจาะในช่วงประถมนะคะ lobe และ lobe เนี่ยส่วนใหญ่อาจจะใช้เป็นปืนยิงหรือเป็นเข็มเจาะก็ได้นะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเราใช้เป็นปืนยิงเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นไม่ได้แบบว่า มี คือช่วงนั้นเนี่ยที่ที่เจาะเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นร้านทอง เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีที่เจาะเฉพาะเหมือนในทุกวันนี้นะ แบบเพราะมันเจาะมานานมากแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาที่ Helix นะคะ Helix เนี่ยเราเจาะในช่วงขึ้นมหาลัยปีหนึ่งนะคะ โดยการเจาะฝั่ง ขวามือก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะว่าสองฝั่งเราเจาะหูแบบไหน ก็คือฝั่งขวาเนี่ยเราเจาะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ชั้นสาม Helix รูแรกนะคะ แล้วก็ตามด้วย Helix รูที่สองก็คือเป็น Helix ที่สูงกว่าตำแหน่งปัจจุบันนะคะ แต่ว่า Helix รูนี้เราปล่อยมันตันไปแล้วนะ แล้วก็เจาะที่ฟิวเจอร์เหมือนกัน ตอนแรกที่เราปล่อยมันตัน เพราะว่ารู้สึกว่ามันสูงไปแล้วมันก็แบบมันมองไม่เห็นเราก็เลยปล่อยให้มันตันไปนะคะ สองรูเนี้ยก็จะเจาะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามนะคะ มานะคะก็จะเป็น Conch นะคะ Conch เนี่ยเราเจาะที่ร้าน Copper Nine ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ แล้วก็รูล่าสุดนะคะ ก็คือ Helix รูใหม่กับ Forward Helix นะคะ เราก็เจาะที่ร้าน Copper Nine เหมือนกันนะคะทุกคนที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเหมือนกัน โดยการที่ตรงที่เป็น Helix Conch Forward Helix เนี่ยเราใช้วิธีการเจาะเข็มแบบเจาะมือทุกคนไม่ใช่ปืนนะคะ เพราะว่าการที่จะใช้ปืนเจาะเนี่ยในตำแหน่งที่เป็นกระดูกอ่อนเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้กระดูกอาจจะร้าวได้นะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการอักเสบได้มากกว่าเนาะ ส่วน ตรงที่เป็น lobe เนี่ยก็ใช้เป็นปืนเจาะก็ได้นะคะ เพราะว่าแบบว่ามันมันไม่ได้มีกระดูกอะไรอะไรเงี้ยนะคะ คือความเจ็บทุกคน ความเจ็บแบบเราจะให้ลำดับความเจ็บแบบตั้งแต่น้อยไปมากนะคะ น้อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็น lobe นะคะ lobe เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าเป็นตำแหน่งที่เจ็บน้อยที่สุด ในบรรดาการเจาะหูของเรานะคะ แล้วก็ lobe เนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่คนส่วนใหญ่จะนิยมเจาะเป็นรูแรก เพราะว่ามันแบบไม่ได้เป็นกระดูกแล้วมันก็ค่อนข้างไม่เจ็บมากนะคะ ส่วนอันดับต่อมาที่เป็นความเจ็บเจ็บเพิ่มนิดนึงก็คือ Helix นะคะ Helix เนี่ยเราต้องแบ่งก่อนนะว่า Helix Helix ฝั่งขวาและ Helix ฝั่งซ้ายรูแรก เรารู้สึกว่ามันไม่เจ็บ มันไม่เจ็บเลยนะคะ แต่แบบมันก็จะมีจึ๊กๆบ้างตอนเจาะแต่ถามว่าอู้เจ็บขนาดนั้นไหมก็คือไม่นะคะ ก็คือแบบไม่ได้เจ็บขนาดนั้น เพราะว่ามันจะเป็นในตำแหน่งที่ไม่ค่อยมีเนื้อ แต่ว่าเราจะมีหูฝั่งขวานะคะ ที่จะมีส่วนตรงเนี้ยทุกคน เราจะพูดไง ตรงเนี้ยมันจะมีความหนา หนากว่าปกติ เพราะว่าฝั่งฝั่งเนี้ยก็จะไม่ได้หนาเท่าฝั่งนี้นะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าแบบว่ามันทำให้เรารู้สึกไม่เจ็บ เพราะมันไม่ได้ไปอยู่ใน เราไม่ได้ไปเจาะในตำแหน่งที่มันมีเนื้อเยอะนะ ต่อมาก็จะเป็น forward helix forward helix เนี่ย เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างผิด ผิดคาดจากที่เราคิดไปเยอะมากเหมือนกัน เพราะเรารู้สึกว่าไม่เจ็บเลย แบบไม่เจ็บอะทุกคน มันบอกไม่ถูก แต่มันไม่เจ็บแบบไม่มีความเจ็บใดๆ แล้วก็เป็นจุดที่ตอนแรกเรากลัวมากเลยนะ เพราะรู้สึกว่า อุ๊ย มันต้องเจ็บมากแน่ๆเลย เพราะมันเป็นตำแหน่งที่แบบเป็นกระดูกด้วย แล้วก็เป็นตำแหน่งที่มันอันเล็กๆแบบเข้าถึงยากใช่ไหมคะ อะไรเงี้ย มันก็เลยคิดว่าแบบมันต้องเจ็บมาก เพราะว่าเราไปดูรีวิวมาด้วยนะทุกคนว่าแบบมันจะเจ็บไหม ทุกคนก็บอกว่ามันเจ็บ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เจ็บสำหรับเรานะ คนอื่นเขาอาจจะเจ็บไง แต่เราอาจจะไม่เจ็บ แล้วก็ตำแหน่งที่รู้สึกให้เจ็บมาอีกนิดนึงก็คือคอนนะคะ เดี๋ยวคนจะแบบ เอ้ย ทำไมแบบคอนไม่เจ็บที่สุด คือเราอะรู้สึกว่าคอนน่ะมันไม่ได้เจ็บที่สุดนะคะ แต่ว่ามันเป็นตำแหน่งที่ให้รู้สึกว่าหูมันชา มันร้อนเผาแบบเผาหูเลยแบบเผาๆเลยทุกคน มันแบบบอกไม่ถูก มันไม่เจ็บนะคะ แต่มันชาแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันแบบทั้งร้อนทั้งชา อืม เราก็เลยไม่ได้ให้แรงความเจ็บมันสูงขนาดนั้น แต่ว่าจุดที่เจ็บที่สุดนะคะ ก็คือ Helix รอบล่าสุด คือเราอะเหมือนที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ ว่ามันจะมีตรงตรงนึงตรงเนี้ยของหูอะที่มันจะมีความหนาเหมือนมันจะมีเนื้อเยอะที่สุดนะคะ แล้วเราไปเจาะตรงนั้นพอดี มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเจ็บมาก แล้วมันก็จี๊ดมากนะคะ ตอนเจาะเนี่ยมันคือแบบมันเจ็บอย่างนี้เลยอะ คือจี๊ดอะ มันทุกคนมันเจ็บจี๊ดอะ คือแบบมันเจ็บจริงๆนะ แต่ว่าคือเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าแบบ Helix สองฝั่งอะ ก่อนหน้านี้เราไม่เจ็บเลย แต่ว่ากลายเป็นอันเนี้ยมันเจ็บมาก ทุกคนมันเจ็บแล้วมันก็แบบเจ็บนาน แล้วก็เจ็บมาก สงสัยว่าสงสัยช่วงเนี้ยที่เราบอกว่ามันดูหนาเนี่ย มันน่าจะเป็นเนื้อเนื้อของหูเรานะคะ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างเจ็บมากๆเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ารูอื่นก็ไม่เจ็บนะของ Helix แล้วก็วิธีการดูแลรักษานะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้สำลีชุบน้ำเกลือนะคะ แล้วก็เช็ดเช้าเย็นนะคะ รวมถึงมีการหยอดเบตาดีนได้นะคะทุกคน สามารถหยอดได้นะเพื่อให้แผลมันแห้งเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ควรเอามือเนี่ยไปหมุนที่จิวเลยนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้แผลอักเสบได้นะ แล้วก็ถ้าใครเป็นคนที่ชอบนอนตะแคงเนี่ย ก็อาจจะทำให้แผลอักเสบได้เหมือนกัน เพราะว่า ยิ่งเป็น helix เนี่ยยิ่งอันตรายค่ะ เพราะว่าแบบถ้าไปนอนทับเนี่ยมันมันมีอาการอักเสบได้ง่ายมากๆนะคะ มันก็อาจจะแบบตื่นมาแล้วก็อักเสบได้เลย เพราะว่าเราก็เป็นบ่อยนะคะกับ helix ฝั่งนี้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบนอนตะแคงมาก แบบมากๆ อืม ตื่นมาก็คือเจ็บเลย แต่คือถ้าเจ็บเนี่ยเราก็จะมียาหนึ่งตัวที่แนะนำนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้ เนี่ยเราขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้ดูนะคะว่าเป็นอันนี้นะ แต่ยาตัวนี้มันจะมีสารสเตียรอยด์อยู่นะคะทุกคน ก็คือเราอะถามพี่ที่เขาเจาะที่ร้านนะว่าเราสามารถกลับมาทาได้เลยไหม เขาก็บอกว่าถ้าหูไม่ได้เป็นอะไรหรือไม่ได้เจ็บไม่ได้อักเสบก็ไม่แนะนำให้ทานะ เพราะมันมีสารสเตียรอยด์ เขาบอกว่านอกจากจะเจ็บหรือแบบว่าเหมือนมีการอักเสบถึงจะแนะนำให้ทานะคะ แล้วก็ ยาตัวเนี้ยไม่ควรทาติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะคะ เพราะว่ามันมีสารสเตียรอยด์อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ก็เลยแนะนำว่าทาสัก สามถึงสี่ วันก็ได้ แต่ความจริงก็คือ สองถึงสาม วันเนี่ยก็หายเจ็บแล้วนะทุกคน ถ้าหนึ่งก็คือไม่ควรให้หูโดนน้ำแบบแฉะทุกคน คือ คือถ้ามันเปียกก็ควรจะรีบซับให้แห้งนะคะ เพราะจะได้ไม่แบบว่ามีการอักเสบหรือว่ามีการติดเชื้อใดๆนะ คือเราต้องพยายามรักษาแผลแบบให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพราะว่าหูเนี่ยมันพูดยากมากเลยอะทุกคนเนาะ เพราะว่าบางคนเจาะมาไม่ดูแลก็อาจจะไม่เป็นอะไร บางคนดูแลก็อาจจะเป็นก็ได้ ซึ่งทางที่ดีก็ควรจะดูแลรักษาตั้งแต่แรกนะคะ แต่ถามว่าเราอะเคยเป็นคีลอยด์ไหม เราไม่เคยเป็นเลยนะคะ คือเราก็ไม่มีประสบการณ์ด้านการแบบรักษาคีลอยด์เหมือนกัน เราก็เลยแบบไม่รู้จะแนะนำทุกคนยังไงเกี่ยวกับการเป็นคีลอยด์นะคะ แต่การอักเสบเนี่ยเราแนะนำได้ เพราะว่า เวลาอักเสบเนี่ยเราก็จะใช้ยาตัวที่เราแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ ทาเลยจะประมาณแบบสองวันสามวันก็จะหายแล้ว ก็ทุกอย่างก็จะกลับมาโอเค ก็เลยอยากจะบอกว่าใครที่จะเจาะเนี่ยก็แนะนำให้ระวังในการดูแลดีๆ ระวังมือไปโดน ระวังหูเกี่ยวนะคะ คือเราอะเคยสระผมแล้วเอาผ้าม้วนผมอะม้วนไว้แล้วมันเกี่ยวกับหู แล้วแบบ ในใจคิดว่าถ้ากระชากเนี่ยต่างหูน่าจะหลุดออกมา คือเราเป็นคนที่ชอบดึงชอบกระชาก แต่เราก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆเอาแบบน้องเส้นด้ายที่ติดออกมา คือแบบ ทรมานมากทุกคน แต่ว่าตอนนี้ตอนฝั่งนี้ก็ไม่เจ็บแล้วนะคะ แล้วก็ helix ตอนนี้ก็โอเคขึ้นมากๆแล้วเนาะ อันนี้ก็เจาะมาได้ประมาณ เกือบเกือบ หนึ่งเดือนได้แล้วนะคะ ก็คือไม่เจ็บแล้ว แล้วก็ตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าหายยากมาก หายยากที่สุดก็คือ conch นะคะ conch เป็นตำแหน่งที่มันเหมือนแบบจะหายไม่หาย เอ๊ะ หรือเธอจะหาย เอ๊ะ หรือเธอจะไม่หายดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันคือแบบตอนแรกก็แห้งแล้ว แล้วสักพักก็มีน้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำเหลืองอะ ไหล ไม่ใช่น้ำเหลืองไหล เป็นเหมือนแบบน้ำ น้ำเหลืองของแผลอะที่มันยังไม่แห้งสนิทอะ เป็นก้อนอะ เราก็ทำความสะอาดไป วันต่อมา อ้าว แห้งแล้ว สักพัก อ้าว มีน้ำเหลืองอีก อ้าว เราก็แบบอะไร สรุปเธอจะหายหรือเธอจะไม่หาย แล้วก็เลยแบบ เออ แล้วก็เลยปล่อยปล่อยมันไป เพราะว่ามันพ้นช่วงที่แบบว่าต้องระมัดระมัดระวังมากๆมาแล้ว เพราะอันนี้เราเจาะมา สองสามเดือนแล้วมั้ง ช่วงแรกๆเนี่ยต้องระวังมากๆ เพราะอาจจะอักเสบแล้วก็แบบ เป็นบัมได้นะคะ ทุกคนต้องระวังดีๆ อืม แต่ว่าตำแหน่งที่ชอบก็คือ conch conch เนี่ยเป็นตำแหน่งที่น่ารักมาก เพราะว่าเวลาทัดหู คือหูเรามันเป็นหู พี่เขาบอกว่าหูเราอ่ะเป็นหูที่เจาะมาแล้วแบบว่าเห็น เห็นแบบหูเห็นไหมทุกคน ทุกคนจะเห็นต่างหู เราเกือบหมดเท่านี้ ใช่ แล้วก็นี่ขนาด ขนาด forward helix ก็ยังเห็นถึงจะเห็นไกลๆก็เหอะ แต่ว่า forward helix ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่เราว่ามันก็น่ารักแล้วก็ไม่ค่อยซ้ำใครนะคะ ก็ยังไงก็พยายามรักษาความสะอาดให้ดี ระมัดระวังให้ดีนะคะ เพื่อให้แบบหูเราสวยแบบนี้ไปตลอดนะคะทุกคนก็ยังไงก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะ แล้วก็ยังไงเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย